ครั้งหนึ่งในชีวิตนะหาโอกาสยากนะมาทำงานแล้วก็ได้มาเที่ยว
ทะเลกอ
ที่ประเทศเกาหลีใต้ครับเขตปูซาน
ทะเลกอ
ทะเลทาเดโป เก็บภาพความทรงจำโอซาจังนิม โอนิซาจังนิม <laughs> อาจุมา อาจุมามางมหอย
เดี๋ยวไป
อาจุมามางมหอย
เดินไปตรงกลาง
สาธุเด้อลูกมาอยู่บ้านนี้ ซื้อแผ่นดินนี้ขอซื้อแผ่นดินแล้วกอบโกยเงินกลับบ้านเยอะๆได้หมื่นเท่าแสนเท่า นี่เป็นเงินไทยนะครับ ขอซื้อแผ่นดินเกาหลี ซื้อที่อยู่ที่อาศัย ขอบริจาคเงินแผ่นดินไทยให้แผ่นดินเกาหลี ขอให้ลูกได้ตังกลับมา5 เท่า10 เท่าหมื่นเท่าแสนเท่า ฝากไว้เป็นแผ่น ทรัพย์ของแผ่นดินเกาหลี มาอยู่บ้านเขาต้องรู้คุณแผ่นดินเขา อาจุมางมหอย ใช่ไหม กางเต็นท์นอนด้วยนะ
อืม
มีแต่ป่าสนข้างบน จะไปตัดต่อวิดีโอไง
ต่อใส่ YouTube นะ
ใช่ ว้าว คลื่นแรงมากเลย มีเหล็กด้วยไหม ซายังนิม พี่เหมือนคนเกาหลีมากเลยพี่
จริงเปล่า
ใช่